สวัสดีครับเจอกับสาระแนเห็ดอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีความรู้มาฝากอีกเช่นเคยนะครับมีคนถามเข้ามานะครับว่าราเขียวนะครับที่เราเจอเนี่ยมันลามติดต่อกันเหมือนเวลาเป็นพวกหนอนพวกแมลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายเพื่อไขข้อสงสัยนะครับว่าไอ้ราเขียวที่เราเจอเนี่ยมันลามติดต่อกันได้หรือไม่นะครับแล้วจริงๆที่เราเห็นเนี่ยมันค่อยๆเขียวไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันลามจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอแยกเป็นสองประเด็นก่อนนะครับวันนี้คนที่ถามเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเกิดจากเวลาเราไปเปิดดอกเสร็จแล้วนะครับแล้วก้อนค่อยๆทยอยเป็นราเขียวไปเรื่อยๆคาดว่าจะเป็นสาเหตุนี้ที่ถามมานะครับเพราะว่าราเขียวเนี่ยอย่างก้อนนี้ก็คือเป็นตอนบ่มนะครับแต่คนที่ถามเนี่ยน่าจะหมายถึงก้อนที่เป็นตอนเปิดดอกนะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายตัวนี้นะครับว่าจริงๆแล้วมันลามหรือมันไม่ลามกันแน่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับก้อนนี้อ่ะเพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมครับก็จะมีราเขียวนะครับให้ดูใกล้ๆราเขียวตัวนี้น่ะสาเหตุมันเกิดจากเมล็ดข้าวฟ่างนะครับมันติดเชื้อราเขียวมันก็ค่อยๆเดินลงไปที่บ่านะครับเดี๋ยวมันก็จะกินไปถ้าสมมุติว่าก้อนเรานะครับนึ่งไม่สุกหรือว่าไม่มีความแข็งแรงมากพอมันจะทยอยกินจนหมดเลยมันจะเขียวหมดทั้งก้อนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าก้อนเรานะครับยังแข็งแรงอยู่มันยังพอออกดอกได้อยู่นะครับก็แค่แคะหน้าก้อนที่เป็นนะครับก็ยังอาจจะออกดอกได้อีกครั้งสองครั้งก้อนถึงจะเสียหาย ที่เราแคะไปเนี่ยมันจะมีซีกหนึ่งที่ยังเขียวเยอะแล้วก็ซีกที่แคะออกไปแล้วมันจะไม่เขียวนะครับอันนี้คือก้อนนะครับที่ในกรณีติดเชื้อจากเม็ดข้าวฟ่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือไล่เดินลงไปจากบ่านะครับลงไปที่ก้นนะครับแต่ถ้ากรณีก้อนนะครับที่นึ่งไม่สุกจะเป็นทั่วๆไปนะครับจะเป็นทั่วๆไปจะเขียวเป็นเส้นอย่างนี้ขึ้นตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้คือสามารถจะเป็นได้ทั้งก้อนเลยนะครับเป็นบริเวณไหนก็ได้แต่จะลามเร็วเป็นทั้งก้อนส่วนมากให้สังเกตว่า ถ้าเกิดจากการนึ่งไม่สุกเนี่ย จะเป็นหลังจากที่เราเก็บดอกเห็ดได้หนึ่งชุดนะครับตอนที่เรานะครับเข้าไปลงเปิดดอกแล้วเอาก้อนเข้าไปเตรียมรดน้ำเปิดดอกนะครับหน้าแรกจะยังออกอยู่นะครับพอผ่านไปถึงหน้าที่สองปุ๊บจะเริ่มมีปัญหาราเขียวเนี่ยกินก้อนนะครับแล้วก็จะเป็นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนทำให้เราสงสัยในที่มาของคำว่าราเขียวลามหรือเปล่าที่จะคุยกันในวันนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายไขข้อสงสัยให้ฟังนะครับ การที่ก้อนเรานะครับเป็นราเขียวหลังจากที่เก็บเห็ดไปแล้วหนึ่งชุดนะครับเกิดจากการนึ่งก้อนไม่สุกนั่นเองนะครับไม่ได้เกิดจากการที่ราเขียวมันลามจากอีกก้อนหนึ่งไปอีกก้อนหนึ่งหรือไปอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงบอกว่าราเขียวมันไม่ลามนะทั้งๆที่เราเห็นแล้วดูอาการแล้วมันก็เหมือนลามมันค่อยๆทยอยเป็นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะในเมื่อสาเหตุที่เราคุยกันเนี่ยเกิดจากการนึ่งก้อนไม่สุกนะครับแล้วมันเกิดได้ยังไงนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เวลาเรานึ่งก้อนนะครับให้เราเปรียบก้อนเราเนี่ยนะฮะเหมือนหม้อต้มน้ำเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เป็นหม้อต้มน้ำสองใบนะครับ ใบแรกนะครับ ที่เราเน้นย้ำกันอยู่เสมอเลยคืออะไรเรื่องความชื้นครับความชื้นควรจะ พอดีครับพอดีในที่นี้ถ้าเราบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ควรให้มันได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมตินี่คือความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่านี้สมมุตินะนี่เป็นเรื่องสมมุตินะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติแค่ครึ่งก้อนอย่างนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะว่าความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าเต็มก้อนอ่ะสมมุติว่าอย่างนี้ ค่อยๆดูตามไปนะครับจะได้เข้าใจสมมุติว่าตัวนี้ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุตินะครับว่าไอ้ตัวก้อนเห็ดทั้งสามก้อนเนี่ยเป็นหม้อใส่น้ำนะครับคือภาชนะใส่น้ำแล้วเราก็จะจุดไฟนะครับ อ่าสมมตินี่คือไฟ จุดไฟข้างใต้นี่นะครับจุดไฟไป ใช้ไฟสมมติว่าเราเร่งแรงที่สุดเลยเท่ากันเร่งไฟแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากัน ทั้งสามหัวเลยนะครับเสร็จแล้ว เวลาปุ๊บปิดเตาสมมติว่าหกชั่วโมง ปิดเตานะครับ ไฟความแรงเท่ากันนะครับอุณหภูมิใช้ทั้งหมดเท่ากันแต่น้ำที่อยู่ในนี้ในหม้อทั้งสามใบ จะเดือดในเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างสมมุตินะครับว่า ตัวนี้ มันน้อยที่สุด มันก็จะเดือดก่อน ตัวนี้ มันพอดีมันก็จะเดือดตามเวลาสมมุติตัวนี้เราปิดเตาหกชั่วโมงใช่ไหมตัวนี้อาจจะเดือดที่แค่สามชั่วโมงเดือดแล้วนะครับน้ำเดือดสามชั่วโมงตัวนี้อาจจะเดือดที่ ห้าชั่วโมง อ่า ห้าชั่วโมงส่วนตัวนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเดือดที่ เจ็ดชั่วโมงอ่า เพราะฉะนั้น เวลาเราทำก้อนเนี่ย ถ้าเราใส่น้ำในก้อนเราเยอะความชื้นเยอะมากนะครับไฟที่เปิดเท่าๆกันสมมติไฟก้อนนี้กับก้อนนี้เท่ากันเลยเปิดเร่งแรงเท่ากันแต่ปิดที่หกชั่วโมงเท่ากัน ก้อนนี้นะครับหกชั่วโมงพอพอเนี้ยพอเริ่มได้ร้อยที่ห้าชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการดมก้อนหรือปล่อยให้ความร้อนในก้อนเราเราอุนะครับเหมือนกับการที่เราอ่าหุงข้าว เรามักจะไม่คดข้าวกินเลยตอนที่ข้าวเด้งนะครับเราจะรอให้ข้าวมันขึ้นฟูหรือระอุอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหลักการนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับเราจะไม่พอร้อยร้อยปุ๊บที่ห้าชั่วโมงเราจะยังไม่ปิดแก๊สเราจะบวกต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ก้อนเนี้ยระอุนะครับพอก้อนระอุเนี่ยครบเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าใช้ได้ปิดแก๊สนะครับส่วนตัวนี้ น้ำมากเลยตัวนี้น้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะใส่น้ำความชื้นเพราะว่าอะไรเพราะหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยความชื้นเราจะคุมได้ยากเนื่องจากฝนตกเปียกขี้เลื่อยเรานะครับเวลาเราเอามาทำเนี่ยเรากะขี้เลื่อยใส่น้ำในปริมาณที่พอดีแต่ว่าด้วยตัวของขี้เลื่อยเองมันมีการอมความชื้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขี้เลื่อยไม่แห้งแล้วเราใส่น้ำที่ปริมาณที่พอดีเท่าเดิมมันจะทำให้ก้อนเรา มีความชื้นมากมากกว่าเดิมนะครับพอก้อนมีความชื้นมากกว่าเดิมปุ๊บอะไรเกิดขึ้นเวลานึ่งก้อนนะครับตัวนี้ถ้าตรงนี้ที่หกชั่วโมงเขาพอดีนะครับที่น้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่พอดีแล้ว อุณหภูมิเนี่ย ระยะเวลาเนี่ย จะต้องเพิ่มนะครับจะต้องเพิ่มจากที่เราเคยหกชั่วโมง เราอาจจะต้องเพิ่มไปถึงเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเพื่อ ต้องการให้ก้อนที่มีความชื้นจัดๆเนี่ยเยอะๆเนี่ย สุกนะครับสุกเสมออ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราผสมขี้เลื่อยทั้งหมดหกโม่นะครับอ่ะสมมติว่านี่คือโม่นะผสมมาเลยหกโม่ แต่ละโม่เนี่ยความชื้นนะครับมักจะไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ตักมาจากตรงที่เปียกอันนี้ตักมาจากตรงที่แห้งอันนี้ตักมากึ่งเปียกกึ่งแห้งถูกไหมครับ พอเราเอาไปนึ่งทั้งหมดนี้ทำก้อนสมมติว่าทั้งหมดนี้ทำก้อนได้ หนึ่งพัน ก้อนนะครับ หนึ่งพัน ก้อน ลูกค้าสั่งก้อนมา หนึ่งพัน ทำไปเปียกบ้างแห้งบ้างกึ่งเปียกกึ่งแห้งบ้างแต่ผสมน้ำเนี่ยผสมเท่าๆกันนะครับบางทีเราอาจจะดูเอ้ยนะเปียกนิดนึงหรือแห้งนิดนึงก็ใส่ไปเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวไปผสมกันเองที่กองซึ่ง พอเกิดแบบนี้ขึ้นไอ้ตรงที่เปียกนิดนึงเนี่ย ก็กลายเป็นเปียกมากเวลาเราทำก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นในเตาเวลาเรานึ่งก้อน หนึ่งพัน ก้อน มันจะมีก้อนที่เปียกมากเนี่ยอยู่สักอ่ะสมมติว่าพันก้อนอาจจะมีสักสามร้อย หรือสี่ร้อยก้อนนะครับไอ้ที่พอดีพอดีอาจจะมีสี่ร้อยนะครับไอ้ที่แห้งๆหน่อยก็อาจจะมีสักสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่เราไม่รู้ไงเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันเปียกมากเปียกน้อยนอกจากจะเอาไปชั่งน้ำหนักทุกก้อนถึงจะรู้ว่าความชื้นอันไหนเปียกมากเปียกน้อยนะครับอ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในพันก้อนก็ อย่างที่บอกไปพอความชื้นมากชื้นมากเกินไปนะนึ่งไม่สุกพอนึ่งไม่สุกปุ๊บอ่าฆ่าเชื้อไม่หมดจดราเขียวก็จะเข้าไปกินนะครับแล้วถามย้อนกลับว่าอ้าวแล้วทำไมมันไม่กินตั้งแต่ตอนบ่มก้อนเลยล่ะนะครับ ตอนบ่มก้อนเนี่ยหลังจากเรานึ่งก้อนเสร็จใหม่ๆนะครับมันจะช่วย น็อกหมายถึงว่ามันจะช่วยทำให้พื้นที่เนี่ยสะอาดได้ระยะเวลาหนึ่งก็คือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับพื้นที่เนี่ยจะไม่มีตัวไหนเข้ามาแทรกแซงหมายถึงเชื้อราตัวอื่นเข้ามาแทรกแซงได้เพราะว่า <coughs> มันมีความสะอาดประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีความสะอาดประมาณหนึ่งแล้วพอเชื้อเห็ดมันเข้าไปนะครับเราหยอดเชื้อลงไปปุ๊บมันก็จะไปกินพื้นที่นี้หมดนะครับ แล้วถ้าเรายิ่งบ่มก้อนได้ดีคือไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ลดน้ำหรือเพิ่มความชื้นมันนะครับเชื้อเห็ดนี่ก็จะเดินไปตามปกติเลยจนเต็มนะครับแต่ทำไมปัญหาถึงเกิดตอนที่เราไปเปิดดอกตอนที่เราไปเปิดดอกที่ปัญหามันเกิดก็เพราะว่า อ่าราเขียวเนี่ย มันชอบความชื้นจัดๆนะครับชื้นจัดๆแล้วก็ร้อนนะครับอ่าชื้นจัดๆแล้วก็ร้อนพอเราเข้าลงเปิดดอกปุ๊บนะครับ ไอ้ไอ้กรณีเงื่อนไขร้อนเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วนะทั้งนอกทั้งตอนบ่มทั้งตอนเปิดดอกเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต่างกันคือความชื้นครับ ราเขียวชอบความชื้นจัดนะครับ แล้วก็มีความร้อนปกติอยู่แล้วบ้านเราเนี่ยดูสอนไปก็เหงื่อแตกไปนะครับร้อนบวกชื้นเท่ากับราเขียวนะครับแต่ถ้าเกิดเรานึ่งก้อนสุกเชื้อเห็ดเดินเต็มก้อนปกติแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไรนะครับความชื้นปกติก้อนจะรัดตัวแน่นจนไม่มีเชื้อราตัวอื่นเข้าไปกินได้แต่ถ้าเรานึ่งก้อนไม่สุกนะกรณีนึ่งก้อนไม่สุกนะครับราเขียวเนี่ยแค่ เหมือนนักมวยที่เมาหมัดนะครับก็คือว่า มันโดนชกลงไปแต่มันยังไม่ไม่น็อกมันก็สลบสลบเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมา พอมันหายมึนก็เหมือนกับว่าพอมันเริ่มรู้แล้วว่าอุณหภูมินะครับที่มันชอบเริ่มกลับมาแล้วคือร้อนและชื้นทีนี้แหละ หลังจากที่เห็ดออกไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับเห็ดออกไปหนึ่งครั้งไอ้เจ้าราเขียวเนี่ยมันเริ่มมีความชื้นนะครับมากระตุ้นมันบวกกับความร้อนในโรงเรือน มันก็จะ เริ่ม กินเชื้อเห็ดนะครับเป็นอาหารนะครับกินอาหารในก้อนเป็นอาหารแล้วก็เติบโตนะครับเติบโตทำให้ก้อนเราเนี่ยเชื้อเห็ดเราเนี่ยเสียหายและก้อนเราก็จะไม่ออกดอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจ concept นี้ก็จะย้อนกลับไปให้ฟังว่า ราเขียวไม่ได้ลามไม่จะติดจากก้อน A ไปก้อน B ก้อน C ไม่ใช่ลามแต่ที่เราเห็นว่ามันค่อยๆเป็นตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้เพราะว่า ในแต่ละโม่ที่เราโม่ในแต่ละเตาที่เรานึ่งในแต่ละก้อนที่เราทำความชื้นเรา ไม่เท่ากัน ก้อนไหนที่ความชื้นนึ่งไม่สุก ก็จะเริ่มเป็นราเขียวก้อนไหนที่นึ่งสุกพอดีก็จะไม่เป็นนะครับไอ้กรณีที่น้ำน้อยยกไว้ก่อนเพราะคลิปจะยาวนะครับยกไว้ก่อนไว้คุยคราวหน้าอ่ะเพราะฉะนั้น ในหนึ่งเตาพันก้อนเนี่ยมันจะไม่เป็น ทั้งพันก้อนถ้าเราผสมความชื้น ได้บางส่วนแต่ถ้าเปียกทั้งเตาเสียทั้งเตา ขึ้นทั้งเตาตรงนั้นตรงนี้แต่ถ้าบางกองแห้งหน่อยบางกองชื้นน้อยหน่อยอันนี้ก็จะเสียหายน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับราเขียวไม่ลามนะครับติดใครติดมันอยู่ที่ความเปียกของก้อน ทำมากเกินไป ใช้ระยะเวลาของไฟและ ใช้ระยะเวลานึ่งเท่ากันไฟพอๆกันแต่ว่าความชื้นมากก้อนก็จะไม่สุกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแก้ไขคือนึ่งให้สุกกะความชื้นให้พอดีแล้วเวลาไปเปิดดอกจะได้ไม่เป็นราเขียวนะครับก็มีประมาณนี้นะครับฝากไว้ให้คนที่ถามมานะครับได้เอาไปศึกษาดูนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ